สวัสดีครับ พบกับลุงคิ้วหนาพารีวิวนะครับ วันนี้จะพามารีวิวการต่อตัว USB ชาร์จนะครับ ติดกับรถไม้รถมอเตอร์ไซค์นะครับนะ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันมีไฟวัดโวลต์ในตัวครับ มีไฟวัดโวลต์ในตัวตัวนี้มีช่องชาร์จนะครับ มีฝาปิดกันน้ำให้ด้วย นะครับ การต่อเนี่ยมันต่อได้สองแบบนะ ต่อตรงจากแบตแล้วก็ต่อจากปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับ ทีนี้ตรงนี้ด้านล่างตรงนี้จะเป็นของแถมนะครับ ของแถมที่ทางร้านก็แถมมาให้นะมีสายไฟหนึ่งเมตร ตัวนี้จะเป็นตัวยึดกับ ขากระจกนะครับ ยึดตรงนี้ นะครับ ยึดตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดกับบาร์นะครับ ก็ยึดเข้าตรงนี้ของบาร์นะ เวลาใส่ก็ใส่ ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นยางซิลิโคนเอาไว้พันกับบาร์หรือแฮนด์นะครับ นะทีนี้มาดูการต่อนะครับ การต่อเนี่ยมันมีสอง สองแบบ ข้อดีข้อเสีย เดี๋ยวผมบอกตรงนี้เลยนะครับ อ่า การต่อตรงจากแบตเตอรี่เนี่ย ข้อดีมันจะไม่ต้องถอดเยอะนะครับ อย่างตัวอย่างด้านหน้าตรงนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่ต่อตรงจากแบตเนี่ย พี่ก็จะเดินสายไฟมาแบบนี้ อันนี้ผมเดินสายไฟมาให้ดูแล้วนะครับ การถอดเนี่ย มันก็จะแค่ ถอดชุดไฟ แหก ถอดชุดไฟตรงนี้ออก ก็ได้แล้วนะครับ ก็เจอนะครับ นี่อันนี้จะเป็นปลั๊กที่ผมซื้อเพิ่มมานะครับ คือเขาไม่มีแถมมาให้นะ มี ทางร้านเนี่ยมันจะมีเป็นปลั๊กตัวผู้มาอย่างเดียวนะ ปลั๊กตัวเมียไม่มี สายไฟเนี่ย อันนี้ก่อนหน้านี้มันไม่มีมาผมพอดีผมมีสายไฟอยู่แล้วนะ ผมก็เลยมาเดิน นะ สายขาวเนี่ยมันจะเป็นสายกาวใช่ไหมสายหนึ่งผมจะยึด จะยึดไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งเนี่ยผมเดินมาจากแบตนะครับ ก็ต่อเข้ากับสายแดง นะครับ แต่ทีนี้การต่อจากปลั๊กสวิตช์กุญแจของ yamaha fino รุ่นนี้เนี่ย มันจะมีข้อเสียคือ พี่ดูนะครับ ผมเนี่ยถอดออกมาเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย ผมจะต้องถอดชุดนี้ออกมานะครับเนี่ยชุดนี้ด้านหน้าออกมาเลยนะครับ ถึงจะเจอปลั๊กสวิตช์กุญแจ ปลั๊กสวิตช์กุญแจจะอยู่ตรงนี้นะครับ ของ yamaha fino นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเป็นบางรุ่นอ่ะ มันอาจจะอยู่ลึกกว่านี้นะครับ นะ คือข้อเสียของการต่อจากปลั๊กสวิตช์กุญแจของ yamaha fino คือมันจะถอดเยอะนะครับ ดูดิ มันถอดเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะมาต่อให้ดูนะครับ ต่อจากปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับ นะครับ มันจะมีสองเส้นนะครับ เส้นดำเนี่ยมันจะเป็นเส้นกาวนะครับ ก็ให้ย้ำหางปลาไว้นะ หางปลาเนี่ยทางร้านก็ให้ไปนะครับเนี่ยย้ำแบบนี้ หางปลานะครับ มันเป็นสายกาวนะ สายดำเป็นสายกาวก็ ยึดเข้าตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ล็อก ล็อกไว้ก่อนเลยนะ เป็นสายกาวนะครับ อ่าโอเคนะครับ เสร็จแล้วทีนี้มาด้านหน้า ด้านหน้านะพี่ก็ถอดชุดตรงนี้ออกนะ มันจะเป็นกล่อง ให้ดูสายที่มาจากปลั๊กซิปกุญแจปลั๊กซิปกุญแจจะมาเส้นนี้นะครับ เนี่ยเส้นนี้นะครับ พี่ก็ถอดปลั๊กตรงนี้ออกนะเดี๋ยวผมถอดให้ดู เบื่อว่ะจริงๆเลยนี่นะครับ นี่นะครับ ปอกสายไฟให้ยาวหน่อยนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกคลิปก่อนในนี้ปอกให้ยาวหน่อยแล้วก็ อ่า แหย่เข้าไปตรงช่องเส้นสีดำ มันไม่เข้าก็พันสายไฟให้มันเล็กๆหน่อยนะ ให้มันเข้าง่ายๆ เป็นหวัดนะครับเนี่ย แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ก็เสียบเข้าไป มันจะแน่นหน่อยนะครับ เสียบเข้าไปให้สุดเลยทีนี้ก็ ลองเปิดสวิตช์กุญแจดู เปิดแล้ว อพอเปิดแล้วเรามาเช็คอุปกรณ์ดูนะครับว่ามันติดไหม ครับอันนี้ติดนะทีนี้มาดูคู่กันนะ ดูคู่กันว่าถ้าผมปิดสวิตช์กุญแจแล้วมันจะดับไหม อ่านี่นะครับ อันนี้คือการต่อจากปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดติด นะครับอันนี้คือการต่อจากปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับ ส่วนการยึดเนี่ยพี่ก็มายึดตรงนี้นะครับ พี่ก็เลือกยึดได้เลยนะว่าจะยึดแบบไหนนะครับว่าจะใช้ตัวนี้ยึด หรือว่าจะใช้ตัว กับขากระจกนะครับ ผมจะบอกวิธีข้อควรระวังก่อนเก็บชุดสีนะครับ เนี่ยเช็คสายไฟให้ดีก่อนนะครับเวลาก่อนเราจะยึดเนี่ย โยก ขวาสุดซ้ายสุดนะครับ นะเราดูสายนะครับว่ามันตึงไหมนะครับนะเราดูสายนี้ว่ามันตึงไหม อย่าให้มันตึงมากจนเกินไปนะครับถ้าตึงมากจนเกินไปเดี๋ยวสายมันมันหักมันขาดนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย ให้มันจนให้มันย่อนหย่อนแบบนี้นะแล้วก็เอา cable tie มารัด เอา cable tie มารัดตรงนี้นะครับ cable tie ทางร้านเขามีให้นะครับมารัดตรงนี้ น็อตเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้พอดีผมมีมีบาร์ตัวนี้อยู่นะครับ ผมก็เลยใช้บาร์ตัวนี้ยึดนะครับนะเก็บสายก็ให้ดู ผมก็จะลอดตามนี้นะครับ ตามช่องนี้มาเดี๋ยวตรงนี้ผมเอา cable tie มารัดนะครับเพราะผมเช็คข้างในแล้วว่าสายมันไม่ตึงนะครับ นะครับ ทีนี้เราก็มาลองเปิด อีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็นการ ต่อจากปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับ ผมก็จะเปิดสวิตช์ อ่าเราก็จะมาเปิดด้านหลัง นี่นะครับ ผมเปิดสวิตช์ด้านหลังไปแล้วนะครับ หรืออีกครั้งหนึ่งผมเปิดสวิตช์คาไว้แบบนี้เลยนะครับ เปิดทิ้งไว้แล้วผมก็จะปิดสวิตช์กุญแจ อ่านะ อันนี้ผมปิดสวิตช์กุญแจนะครับ อันนี้เปิด นะครับ ก็จะดับตามสวิตช์กุญแจของเราเลยนะครับ นี่นะครับ หาเสร็จแล้วนะสำหรับการต่อจากปลั๊กสวิตช์กุญแจนะครับ อย่างที่บอกนะมันจะมี ข้อเสียนิดนึงคือการถอดเนี่ยมันจะถอด ชุดสีเนี่ยด้านหน้าเนี่ยออกเยอะเลยนะครับสำหรับฟีโน่ ถ้าถ้าพี่ต่อจาก ต่อตรงจากแบตเตอรี่อ่ะมันก็จะแค่ถอดชุดนี้ชุดเดียวนะครับไฟหน้าชุดเดียวแล้วก็เดินสายมาอย่างที่ผมถ่ายให้ดูรอบแรกนะครับเนี่ย ด้านหน้าแล้วก็เดินสายมาก็จะต่อง่ายครับ ก็จะต่อง่าย แต่ข้อดีของการต่อจากปลั๊กสวิตช์กุญแจเนี่ยก็คือเวลาเราปิดสวิตช์เนี่ยมันก็จะดับไปด้วย นี่โอเคเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อย สวัสดีครับ